สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับคลิปนี้นะครับเราจะกลับมาการทำนางงามพอดีตอนแรกอ่ะจะได้ถ่ายยาวๆและจะได้ดูทุกคนจะได้ดูเบื้องหลังการทำนางงามและแต่ว่าน้องกะทิไม่เข้ารอบทิฟฟานี่ปีนี้นะครับก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้นนะครับก็ตกรอบแรกเลยตุบรอบแรกนะครับตุบคือตุบนะครับก็วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเชียร์นางงามอีกหนึ่งคนเหมือนกันที่น่ารักมากนิสัยดีมากแล้วก็เป็นตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์เหมือนกันเออนะนะวันนี้เราจะมาพามาดูมาเชียร์น้องเมย่ากันมาดูบรรยากาศการเชียร์ Miss Fabulous International กันนะครับปีนี้เมย่าต้องได้มง ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ที่งานแล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็เงียบมากที่นี่คือเงียบมากไม่มีคนเลยจัดที่สวนสยามนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนละกันนะครับอ่าตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้างานละเอามาละ ถึงละแล้วลึกลับมาก ทางไหนล่ะ อ่าข้างบนข้างบนนะเสียงเสียงน่าจะอยู่ข้างบนแหละ โอเค โอ้โหเมย่าสวัสดีครับ <laughs> โอ้อะไรขนาดนี้เนี่ย คนมีความรักเขามักเขามักจะอ้วนขึ้นอยู่แล้ว <laughs> น้องคิมครับน้องคิมมีขี้เมาจ้าเออวันนี้มาเชียร์ใคร
วันนี้มาเชียร์เมย่าค่ะ
เอออ่ะตอนนี้เราอยู่ในงานกันแล้วนะครับนี่ นี่เลยอันนี้ก็เวที เก้าอี้ของคุณไบอันเขานะครับมาเดี่ยวแกมมาก <laughs> เออโอ้โห โอ้โหแพงมากวันนี้ ชุดยังแม่ป้าเหมือนเดิม เออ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 มาจ้ามาจ้ามีขี้เมาจ้าเออ เมย่าสั้นๆสักหน่อยวันนี้เมย่าต้องมงจ้า เออเอออ่ะดื่มกันก่อนนะครับวันนี้นะครับแต่รอกะทิรอปิงลี่น้ำเพชรยังไม่มาเลยไม่โผล่อีกคิมคนเดียวตอนนี้
คิมเอาไปเลยสิบสิบสิบ
เออ
มาเร็ว
สามพี่บอสซัมพี่บอสซัม เอ้ยดีใจที่เจอพี่บอสซัมมากเลยค่ะเออ แล้วเอออะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
ผมเจี๊ยบโสภิต ผมเป็นเจี๊ยบโสภิตภาเวอร์
อ้าวไม่เหมือนรีฮาน่าหรอ
ไม่เหมือนเจี๊ยบโสภิต
เอาวันนี้เป็นพิธีกรรับบทพิธีกรเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
สวยไหมพ่อ
สวยนะลอยสุดๆลอยสุดๆลอยสุดๆลอย
ลอยมากๆลงแขนหน่อย
กินเบียร์มันก็เลยแดงๆอ่ะ
เออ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 ไปเราคอยดูว่ามันทำดีไหมวันนี้
จี แอล
อ่าขอบคุณ จี แอล ด้วยวันนี้สวยมากครับเออ ไปไปไปเออ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออ เออกะทิมาละจ้ากะทิมาละจ้ากะทิที่ฟ้านั่งเลยอ่า สั่นไปหมดแล้วสั่นไปหมดแล้ว อ่า เออ เออโนโน โอ้ เมญ่าสวยมากเออเออเมญ่าสวยมาก เมญ่า
Mayor Mayor Susan, twenty-five years old, I'm a grandson, a daughter, being beauty queen. Today I'm interested in promoting diversity and hospitality. Miss May, the Kingdom of Thai.
อันนี้ควีนขิงนะครับควีนขิงวันนี้ควีนขิงเป็นพิธีกรจ้า
Fabulous International twenty twenty-three. And you guys are here with me with your favorite queen, Shutika Suwanpon, Miss Fabulous International twenty twenty-two.
เฮ้ เออ เออไบอันก็วันนี้ไบอันเหมือนหงอคงเหมือนกันนะครับ เออเขาคุยกันสองคนครับผมอ่ะเดี๋ยวรอตอนที่นางงามออกมานะครับกะทิสู้ดิ ไปเร็ว <laughs> เออวันนี้มาซ้ำมาเป็นพิธีกรนะจ๊ะเออ
Yeah, imagine if we were naked together on there.
เออน่าจริตเออ
But right now we are with
น่าจริตที่หนึ่งเลยอีดอก
I think everybody wanna
<laughs> แค่นี้สวยกว่าลูก
จบ
ลูกพ่อสวยที่สุด
จบ
เออ คือมาทำอะไร อ่านี่ครับต่อไปเป็นรอบชุดที่มาเดี่ยวเป็นคนทำนะครับชุดไหนไม่ดีคือด่าได้เลยนะครับตอนนี้นะครับลุยเลยครับผม นางงามจะเดินเข้ามาเพื่อแบบว่าใส่นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเหรอ
ดีกว่า
เออ เดี๋ยวคอยดูว่าเขาจะมาอะไรตรงนี้หรือเปล่าอันนี้อันนี้ชุดทำแล้วใช่ไหม อ๋อนี่ทำแล้วโอเค อันนี้ชุดทำแล้ว อ๋ออันนี้เป็นแฟชั่นชุดรีไซเคิลอ๋อรีไซเคิลนี่เขาเรียกไปอย่างงี้ดูอันนี้ดีมากคนนี้ดีมาก เดินเร็วไปหน่อยเดินเร็วไปหน่อยลุกนิดนึงช้าหน่อย เดี๋ยวดีมากคนนี้ดีมากไปเลย เมญ่าสวยมากเออเลิศ เออเมญ่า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  เม ย่า เลิศมาก อ้าว เออ เออ สุดท้ายไบอันเป็นกองขยะ ก็มีลูกโซ่กูงง เอาอย่าไม่ยอมเอาเอา เอา อย่าหยุดนะอย่าหยุด อันนี้ก็เป็นชุดแบบรีไซเคิลนะครับรอบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาดูว่าเออใครดีสุดในรอบนี้นะครับเพราะคะแนนจะเป็น ranking ต่อรอบต่อรอบนะครับ รอบนี้นะครับเวียดนามเป็นคนชนะนะครับรอบนี้เวียดนามชนะนะครับ อ่า อ่าไทยแลนด์ที่สอง อ่า อ่ารอบต่อไปเป็นรอบชุดว่ายน้ำนะครับทุกคน เดินดีมาก เดินดีมากเราเดินดีมาก เราเดินดีมากทุกคน ดีมาก มั่นใจเวอร์ อ่า เออเออเออ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เออเออ เออเออ เออ เออ เออเออ เมย่าเมย่า โอ้เวียดนามดีมาก เวียดนามดีมากเวียดนาม ดีมาก ต่อไปจะประกาศผลนะครับว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม เร็วๆเถอะอีมือมาซ้ำก็ช้าช้าอีดอกเออ ไปไปรอบชุดราตรีนะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูความปังของชุดราตรีของแต่ละประเทศเลยนะครับ มาแล้ว อ่า เออแพทริเชียนไปเราดูเมญ่านะครับเมญ่าประเทศไทยของเรานะจ๊ะคิดเมื่อไหร่มึงจะเดินเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปเดิน เสียง
<laughs> มึงเมาแล้วจ้ะตอนเนี้ย
อย่าอย่าอย่าเขารู้
<laughs> โอเค นี่แคนโบเดียนะครับ
ดาวิกา ดาวิกา
อินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียอินโดนีเซียเออ อ่าในญี่ปุ่นมาแล้วญี่ปุ่น Japan Japan สวยนะ
โอ้ยชุดดีอ่ะวันเนี้ย
นางรอบผมอะสวยมาก
เออรถผมสวย ลาวต่อไปลาวมาแล้วลาวมาแล้วมาลาวมาแล้วเลิศมากคนนี้
ลาวลาวเลิศลาวเลิศ ลาวเลิศ สวยมาก นี่เอฟ
เหมือนอุ้ม
ซีอ่ะ เอฟ ซี เขาเหมือนอุ้มทวีพรเลย
เออเหมือนอุ้มทวีพร
สวยมาก
สวยมากลาวสวยมาก สวยจริงเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกเล่นมีลูกเล่นแน่ๆห่อมาเลยตอนนี้ห่อมาแล้ว <laughs> เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เออยังยังยังเออ เออ อ่ารัสเซียนะครับรัสเซียนะครับ ยู เค นะครับ ยู เค แล้วอีปิงเพิ่งมาโอ้โห แต่เขาได้จบแล้วจ้าสวัสดีครับ โอ้โห โอ้โหเวียดนาม เป็นไงกะทิโอ้ ไม่แล้วสี่สี่ใครเนี่ย แอนนาเสือแอนนาเสือ โอ้ยสวยมาก ลามลามเออลาม มีแต่คนเชียร์ลามตอนนี้
The most important question for leaders are, why don't they understand? What is right and what is wrong?
ลามดีลามชนะจบ ลาวเอ๊ มาแล้ว
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ เอา เอา อะไรวะ โอ้ โอ้
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไม่ใครดีใจเลย เวียดนาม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  เวียดนาม เวียดนาม
เวียดนามใช่ปะ อินโดนีเซียร้องไห้
อันนี้ top five แล้วนะครับ
โอ้อินโดนีเซียร้องไห้เลยอ่ะ ดาวิกาดาวิกา
สำหรับเอื้อนะครับ เอื้อให้ top สามของเอื้อคือไทยแลนด์ Japan ลาวพิมพ์ล่ะ
Thailand Japan ลาว
เหมือนกันเนาะมันแบบมันเหมือนขาดเนาะ
มันแบบมองขาดแล้วอะมองมาตั้งแต่เริ่มแล้วอะ
เออ ใช่ รอรู้รอลุ้นกันว่าจะใช่ไหม รอบตอบคำถามนะครับทุกคน
Number one
ก็ขอไม่ถ่ายตอนตอบคำถามแล้วกัน เพราะว่าก็ฟังไม่ออกด้วยอะไรด้วย
คำถามประมาณว่าแบบว่าคุณมีความคิดเห็นยังไง ที่จะแบบว่านางงามที่จะศัลยกรรมโดยแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
beauty standard อย่างเงี้ยเออต้องรอลุ้นอ้าวหมด
อ้าว
ตีตอบดีดีใช่ไหม
ที่ตอบดีดีดีโอเคดีดี
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมาก แต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็ก เพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็ก สารบำรุงมาจากดอกไม้ หก ชนิดที่สำคัญ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใสหนึ่งระดับ หนึ่งหลอด สองร้อยสิบเก้า บาท เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลา และที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
วันนี้เจอคนดังครับผม ยอดวิวทะลุล้านกับทุกเพลงกูชอบมาก
inner ฟ้าหน้าพ่อปะ
<laughs> อาดีครับพี่มิกจ้า เออกำลังโด่งดังในโลกโซเชียลตอนนี้ โลกโซเชียลดูแก่มากอีดอก
คนแก่ชอบอัดคลิปจ้ะ นะคะดูหน้าอีนี่หน้าตามเหมือนคุณพูดอย่างนั้น
ดูดิ
เห็นไหมล่ะ
<laughs> แล้วผม
อะไรรู้ปะพอหุ่นเหมือนยี่หมวยปุ๊บใส่ชุดเหมือนกัน
อุ้ย <laughs> แล้วเหมือนจริงอีดอกประกาศแล้วจ้า อะไรอ่ะ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
ไทยลาวจับมือแล้วประกาศ
อ่าจบเราเก่งมากเราเก่งมาก มาแล้วมาแล้ว ถูกต้อง ควีนเก่งครับลาตำแหน่งนะครับลาตำแหน่งจ้า เขาชอบมากอะไรแบบนี้ไอ้กิ่ง
เขาเป็นอะไรร้องไห้
บอกว่า ดูเจอแบบคนดูแลที่ดีแล้ว
โอ้ยดีแล้วได้ออกบ้านออกเรือน
ความรักที่ความเลิก
งงมาก
เอาแล้วเอาแล้ว ใครใคร ไทยแลนด์ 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 ว่าแล้วเมญ่าเก่งมาก เมญ่าเก่งมาก